เลยอะ จริงๆ
ต้อนรับวันแห่งความรักด้วยของแปลกแบบนี้
เฮ้ย อะไร
หัวใจ
แต่อันนี้ไม่ใช่หัวใจธรรมดาเป็นหัวใจของเราเลยอ่ะมันคืออะไรครับ
ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตค่ะ
อ้าวไปไหน
ขอบคุณ
มีเลี้ยว มันไม่แปลกต้องมีช่อดอกไม้แบบนี้ ดอกไม้ไก่ทอด
ต้องมีสโลแกน
ว่า
รับปั๊บงับปุ๊บ
แล้วมา in love ไปพร้อมกันคืนนี้หนึ่งทุ่มตรงนะครับ
พ่อคะวันนี้วันหยุดนะ
เครียดนะให้พ่อพักก่อนให้พ่อพ่อได้เวลามาสนุกกันโอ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 ริโอ
ซื้อรถมือสองไม่น่าไว้ใจ กด Cars ยี่สิบสี่ ไว้ใจเราได้ มีให้เลือกกว่า หนึ่งพัน คัน ดูรถได้เหมือนจริง เช็คโดยผู้เชี่ยวชาญ เลือกรถ จอง Test Drive ซื้อเลย ส่งฟรีถึงบ้าน เปลี่ยนใจคืนเงินใน เจ็ด วัน
Cars ยี่สิบสี่
พี่แบงค์หยุดก่อน ท้าลองโรบัสต้าตัวใหม่ที่เข้มสุดขั้ว
หอม เพราะคั่วสุดเข้ม ระเบิดรสชาติ เข้มสุดขั้ว
ท้าลองมาเข้มสุดขั้วด้วยกัน
ใหม่เนสกาแฟกระป๋องโรบัสต้าแบล็คโรส
หลายคนอาจมองทันแล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
กี่ปีแล้วเนี่ย
ผมสวยๆแบบนี้จะอยู่กับเราไปอีกนานไหม
ไม่ต้องกังวล ลองนี่ใหม่ซันซิลเฮอร์เบิลฟิวชั่นสมุนไพร สารสกัดโสมและสารสกัดมะคำดีควาย ช่วยลดผมขาดร่วง ดูดำเงางามซันซิลเฮอร์เบิลฟิวชั่นผมสวย เวลาก็ทำอะไรเราไม่ได้
อยากให้ลูกได้สิ่งดีๆ ซุปไก่สกัดก็ดี นมก็ดี
ไม่ต้องเลือกได้ทั้งคู่ใหม่แบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัดผสมนมรสช็อกโกแลตมอลต์พร้อมแคลเซียมสูง สนุกทุกการเรียนรู้ ใหม่แบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัดผสมนมและแคลเซียม
สัมผัสความหอมผ่อนคลายจากลาเวนเดอร์ มี essential oil สกัดจากลาเวนเดอร์ฝรั่งเศส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดาวนี่สวนลาเวนเดอร์ฝรั่งเศส หอมผ่อนคลายตลอดวัน ใหม่ดาวนี่
รสดีเมนูครบเครื่องแบบต้นตำรับด้วยรสดีเมนูพะโล้หอมเครื่องพะโล้เข้มข้นครบรส
อ๋ออร่อย
รสดีเมนูพะโล้ครบรสถึงเครื่องพะโล้ในซองเดียว
ซุปเปอร์กาแฟเปลี่ยน แก้วเปลี่ยนโลโก้ใหญ่
ซองน้ำเงินเปลี่ยน
ซองเขียวเปลี่ยน
อร่อยหอมเข้มเต็มรสกาแฟเหมือนเดิมซุปเปอร์กาแฟโฉมใหม่ซองนี้เท่านั้น
ผิวทั้งสกปรกทั้งหมอง เช็ดออกได้เลย ครั้งแรกการนิเย่ไมเซล่าวิตามินซีที่มีวิตามินซีผสานไมเซล่าดูจับดุดแม่เหล็กช่วยขจัดสิ่งสกปรกความหมองคล้ำรู้สึกผิวดูใสทันที ใหม่การนิเย่ไมเซล่าวิตามินซีการนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กระชายดำผสมน้ำผึ้ง ปุ๋ยอินทรีย์ตราสิงห์ทุ่งทองเพื่อพี่น้องเกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตด้วยสิงห์ทุ่งทอง ไม่หมดหนี้เสี่ยงโชค